ดีนะคะ ช่องลำไยค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวแหนะคะ แหที่ลูกค้าสั่งเรานะคะอันนี้ลูกค้าจากจังหวัดกาญจนบุรีสั่งนะคะ เป็นจอมดอกบัวนะคะ เป็นแหงม เป็นแห16เสา ขนาดตา6เซนครึ่งได้4นะคะ ติดลูกเบอร์ 13ค่ะ ผืนนี้นะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมค่ะ ค่ะแล้วก็มาดูต่อกันเลยนะคะ อันนี้เป็นผืนที่2ค่ะ เป็นจอมดอกบัว เป็นแห่16เสานะคะ ขนาดตา7เซน ยาว9ศอกนะคะ เป็นด้ายเบอร์6อันนี้เป็นแห่งมนะคะ เป็นย้อมด้วย สีเขียวนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกผืนหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นผืนที่3ค่ะ เป็นจอมดอกบัวนะคะ เป็นด้ายเบอร์4ขนาดตา7เซนยาว9ศอก อันนี้ก็เป็นแหงมเหมือนกันนะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมเหมือนกันนะคะ สีแดง อันนี้ของลูกค้าสระบุรีนะคะ เราก็ทำเสร็จแล้วก็จะนำส่งนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะมีแค่3ผืนนะคะ เดี๋ยวเราสานเสร็จเราก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าลูกค้าอยากสั่งก็ติดต่อเราได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณในการติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากค่ะ